นี่คือภาพบรรยากาศครับตรง สถานที่ชุมนุมนะครับ ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ก็ได้เคลื่อนตัวนะครับ ย้ายไปที่
แยกปทุมวัน
แยกปทุมวันแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับกำลัง ยืนนะครับ ตรงพื้นที่อยู่นะครับ ทุกคน มีทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็มีนักข่าวนะครับ นักข่าวจากหลาย ๆ ช่องนะครับ แล้วก็นักข่าวต่างประเทศนะครับ ที่ได้มาทำข่าวนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆที่นี่นะครับ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็ได้เดินออกมาจากข้างในนะครับ เพื่อจะไปรวมตัวกันที่ แยกปทุมวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศสดๆนะครับ ที่
แยกปทุมวัน
แยกปทุมวันนะครับผม
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราได้ข่าวมาว่าผู้ชุมนุมอ่ะที่เดินทางไปตอนนี้รวมตัวกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้อาจจะตั้งเวทีอยู่แยกปทุมวันหรือไม่ก็บนสกายวอล์กนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปติดตามสถานการณ์กันครับผม